And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comments นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีบทความดีๆนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไทยและเวียดนามมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งบทความนี้เป็นโพสต์ในเพจของ Hanoi News นะครับ นี่เขาโพสต์เขาโพสต์ไว้ว่านะฮะในช่วง สิบ เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นะ นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเนี่ยมาเที่ยวไทยเกือบ เก้าแสน คนนะครับ แต่ในขณะที่นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยไปเที่ยวเวียดนามแค่ ห้าแสน คนเท่านั้น ซึ่งในเหงียนมินดึกนะครับ ประธานของ เอช จี Aviation เอช คิว ที ของเวียดนามนะ เขาได้กล่าวไว้ว่า ประเทศไทยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพนะ เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวเวียดนามนะ ซึ่งเหตุผลหลายอย่างที่ชาวเวียดนามชอบมาเที่ยวประเทศไทย หนึ่งในนั้นก็คือการระบบการขนส่งที่สะดวกสบายนะครับ แล้วก็เที่ยวบินจากเวียดนามมาไทยที่ราคาไม่แพงนะครับ นี่ ซึ่งนักท่องเที่ยวเวียดนามชอบมาเที่ยวเมืองไทยในวันหยุดสั้นๆ ช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาติสถานบันเทิง ตลอดจนพวกตลาดยามค่ำคืน สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งประวัติศาสตร์ที่เหมาะสมกับผู้ผู้มาเยือนทุกทุกเพศทุกวัยนะ ตั้งแต่เด็กคนแก่จนถึงกลุ่มวัยหนุ่มสาวนะฮะ นอกจากนี้ก็จะมีอาหารไทยที่อุดมสมบูรณ์นะฮะไปด้วยรสชาติที่เข้ากันแล้วก็หลากหลายความหลากหลายของอาหารไทยนะ ยังเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามชอบเข้ามาเที่ยวในเมืองไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอ่าจุดช้อปปิ้งตลาดนัดต่างๆ ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่มีมากมายนะ แล้วก็สินค้ามีมากมายให้ชาวเวียดนามได้เลือกซื้อนะครับ ครับ หลังจากบทความนี้ได้โพสต์ลงไปในฮานอยนิวส์นะ ก็จะมีคนเวียดนามนะ เข้ามาคอมเมนต์กันประมาณ สองพัน สองพัน กว่าคอมเมนต์นะโอ้โหเยอะมาก ทีนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ต่างๆ ที่เขาคอมเมนต์กันนะ คัดมาบางส่วนนะครับ คอมเมนต์คนแรกนะครับ เป็นชาวเวียดนาม เที่ยวสวนสัตว์ไทย มีแดด มีลม มีแค่นี้แหละ ไทยอ่ะ ไม่มีอะไรมาก อีกคนหนึ่งก็มาคอมเมนต์ต่อนะ ทัวร์ไทยดีมาก อีกคนหนึ่งก็บอก ไปประเทศสิงคโปร์ ประเทศไทยถูกกว่าไปฟูกัวก คอมเมนต์ถัดไปครับ หลังจากที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าไปประเทศไทยถูกกว่าไปฟูกวกนะ ก็สาวเวียดนามคนหนึ่งก็ของขึ้นนะครับ ชื่ออีลี่แนง อีลี่แนงก็บอกมาว่าไปฟูกวกอ่ะดีกว่าไปประเทศไทยนะ หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบ มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ที่บอกว่าไปฟูกวกดีกว่าประเทศไทยนะ นี่อีกคนหนึ่งก็โฮโฮบุยนะครับ ก็มาบอกว่าเฮ้ยต่างคนต่างสถานที่อ่ะ เราควรไปหลายๆสถานที่นะ ไปเที่ยวไปสัมผัสบรรยากาศไปกินอาหาร ต่างๆ ถ้าคุณกินอาหารจานเดียวเที่ยวแต่ในประเทศอ่ะคุณจะเบื่อไหมฮะ อะไรประมาณนี้นะเขาก็มาตอบโต้กันนะนะ ระหว่างไออีลี่แนงที่บอกว่าไปฟูกวกดีกว่า ไปฟูกวกดีกว่ากับกับคนอื่นที่บอกว่าเฮ้ยไปประเทศไทยดีกว่าไหมอะไรนะฮะ อีกคนหนึ่งก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ที่สำคัญนะเที่ยวประเทศไทยดี นักท่องเที่ยวก็ดีประเทศไทยอ่ะ ประเทศไทยเขาดูแลนักท่องเที่ยวดี แต่เที่ยวในประเทศเวียดนามเนี่ยทั้งเสียเงินทั้งหน้าโมโห อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยดีกว่าเวียดนาม ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเวียดนามไม่มีของดีนะ คนไทยห้าแสนคนที่เดินทางมาเวียดนามเนี่ยก็หมายความว่าเวียดนามมีของดีเหมือนกัน คอมเมนต์คนถัดไปครับ คุณเครนทรึงนะครับ คอมเมนต์บอกว่าเนี่ยฉันกำลังไปประเทศไทยไปเกาะไปเที่ยวเกาะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันซื้อน้ำที่ประเทศไทยราคาแค่หมื่นดองเท่านั้นหมื่นดองก็ประมาณสิบสี่กว่าบาทนะ แต่ถ้าฉันซื้อที่ฟูกวกนะ เฮ้อเฮ้อสามหมื่นถึงสี่หมื่นดง อืม ฉันไปตลาดไนท์นะ กิน อ่าซี่โครงย่างซี่โครงย่างมันก็คืออะไรนะ เล้งแซบเออ กินเล้งแซบกินขนมนะ กินขนมแค่หมื่นดงนี่อร่อยมากอิ่มมากนะ ฉันไปเที่ยว ที่เมืองไทยฉันใช้เงินประมาณแสนถึงสองแสนดงนะ แต่ถ้าไปฟูกวงนะ จะเพิ่มเป็นห้าถึงสิบเท่า โอ้โห แพงมากเหมือนกันนะ อืม คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ผมไปประเทศไทยนะ ไปเที่ยวประเทศไทยนะ เจอคนไทยพูดเวียดนามบ่อยมาก ที่ไหนได้ผมหันไปดู เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่คนไทย แต่เป็นนักท่องเที่ยวเวียดนาม โอ้โห นักท่องเที่ยวเวียดนามอ่ะ เยอะมากเลยนะในประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปนะครับ คุณพรามอันนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ย เมื่อคุณเที่ยวประเทศไทยบ่อยๆ แล้วคุณก็จะเบื่อประเทศไทยนะ หลังจากที่ประเทศไทย โดนเบื่อแล้วเนี่ย ก็จะมีประเทศอื่นที่มีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ดีขึ้นมาแทน เช่น ลาว มาเล อินโด แล้วก็เวียดนามของเราไง อีกสักพักของไทยก็จะซบเซาแล้ว ความคิดเห็นถัดไปครับ จากคุณโฮบุยนะครับ เขาบอกว่าเนี่ย ผมไปเที่ยวลาวนะ แพงสุดๆนะ แต่การไปเที่ยวประเทศไทยเนี่ย ถึงแม้สถานที่บางสถานที่ที่ผมไปนะอย่างเชียงใหม่นี่ ราคาก็โอเคนะ สมเหตุสมผลนะ ผมขอแนะนำให้ไปเที่ยวเชียงใหม่ได้เลยนะ รีสอร์ทในประเทศไทยราคาถูกมาก คอมเมนต์ถัดไปนะครับ น่าจะอ่านว่าพรามแอนมั้ง เขาบอกว่าเนี่ยเที่ยวเวียดนามนะไปฟูกวกนะ เข้าไปในร้านแค่ถามราคาก็โดนด่าแล้วแม่ค้าก็ด่าแล้ว ความคิดเห็นถัดไปครับ ถ้าคุณมา ความคิดเห็นถัดไปครับ ถ้าไม่ชอบเที่ยวเวียดนามนะไปเที่ยวจีนไต้หวันฮ่องกงมาเก๊ามาเลเซียพม่าอินโดไกลกว่าเออญี่ปุ่นรัสเซียยุโรปออสเตรียอเมริกาเหนือพวกนี้ดีกว่าประเทศไทยทั้งนั้นทำไมทำไมต้องไปประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับคุณทอมเย็นนะคอมเมนต์สั้นๆไปที่ประเทศไทยสนุกดี ความคิดเห็นถัดไปครับ แต่คุณพีเดตมาเฮงนะครับบอกว่ามันคือการไปเที่ยวต่างประเทศไง คุณอยากมีประสบการณ์เที่ยวต่างประเทศไหมล่ะ เอออันนี้ก็จริงนะฮะก็เหมือนคนไทยนะเราเที่ยวเมืองไทยเราก็ยังไม่ครบทุกจังหวัดนะสถานที่ท่องเที่ยวไทยก็มีเยอะแยะนะฮะที่สวยๆน่าไปแต่เราก็อยากไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ ก็ต้องอยากไปดูต่างประเทศเออมันก็เป็นยังไงนะฮะมันก็คงประมาณนี้มั้ง ความคิดเห็นต่อไปครับคุณไทรบินนะครับบอกว่าประเทศไทยเป็นการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดฉันเบื่อที่จะมองแล้วก็ท่องเที่ยวในประเทศของฉัน อีกคนหนึ่งก็ไปเที่ยวเกาหลีสิเกาหลีดีนะ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งฮะคุณแอนแพริสนะฮะเขาก็แท็กแฟนเขานะเนี่ยเป็นแฟนเขาอะบอกว่าที่รักขอห้าพันให้พี่ไปประเทศไทยได้ไหมจะไปกินไอติม <laughs> ความคิดเห็นจากคุณมิมี่นะฮะบอกว่าไปเที่ยวประเทศไทยแล้วอย่าลืมศัลยกรรม อ่ะแปลงเพศด้วยนะพี่น้องโอ้โห ความคิดเห็นต่อไปนะครับคุณชูคลึงนะเขาบอกว่าเนี่ยประเทศไทยการท่องเที่ยวมีชื่อเสียงระดับโลกแล้ว ผมอยู่เมืองนอกนะถามว่าถามคนต่างประเทศนะว่าเคยไปเที่ยวเวียดนามไหมหรือรู้จักเวียดนามไหมหลายคนบอกไม่รู้จักประเทศเวียดนามอืมภาพลักษณ์ของประเทศเราเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ยมันด้อยพัฒนา ด้อยค่ามากและของต่างๆก็แพงนะ ค่าครองชีพก็แพงไม่น่าดึงดูดการท่องเที่ยวเลย ในภูมิภาคนี้การท่องเที่ยวที่ดีที่สุดก็คือประเทศไทยนะต่างชาติเขารู้จักแต่ประเทศไทย ก็มีคนมาตอบนะฮะบอกว่าเนี่ย เวียดนามขอวีซ่ายากแล้วก็แพงดังนั้นคุณคนเขาจึงไม่ทน อ๋อ ก็มีคนมาตอบนะครับบอกว่าเนี่ยเวียดนามขอวีซ่ายากแล้วก็แพงดังนั้น คนจึงไม่ทนที่จะมา ขอวีซ่ายากๆแบบนี้เขา หรือไม่ก็ใครที่มาก็มาครั้งเดียวเขาก็กลัวไม่มาอีกแล้วเพราะข้าวของในนี้มันแพง อีกคนนึงนะเข้ามาคอมเมนต์นะครับคุณแอนเดือนโท น่าจะแอนภาษาเวียดนามมันก็อ่านยากนะครับแอนเดือนโทนะเขาบอกว่าเนี่ยไปเที่ยวซาปาสามวันใช้เงินสามสิบล้าน ดีกว่าไปเที่ยวเอ่อ ประเทศไทยนะฉันว่าเที่ยวเวียดนามดีกว่าอืมประเทศเวียดนามก็มีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะ มีฟูก๊วกมีซาปา คุณฮาวคาครับก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเวียดนามก็สวยมากนะไปเที่ยวเวียดนามดีกว่า คุณตาเฮียนนะครับก็มาคอมเมนต์ต่อนะบอกว่า เที่ยวไปเวียดนามเนี่ย สินค้าเนี่ยแล้วก็อาหารการกินเนี่ย อาหารไม่มีมาตรฐานแล้วก็ราคาแพง หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบเขานะบอกว่าใช่ใช่จริงแพงแพงจริงด้วยฮานอยก็แพง นะฮะ อาหารที่ฮานอยก็แพง อ๋อราคาต่างๆเนี่ยแพงกว่าเมืองไทยเกือบสองเท่า ฉันเคยกินเฝอนะกินเฝอ ชามหนึ่ง แปดสิบเค แปดสิบเค คือ แปดหมื่น นะ แปดหมื่น ดงแล้วก็บางคนบอกกินเฝอเนื้อแสนสองหมื่นดง เออแพงจริงเว้ยแสนสองหมื่นดง ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะร้านอาหารข้างทางนะของเวียดนามนะโอ้โห เขาชาร์จแพงจริงเนาะที่ฮานอยเนี่ย คอมเมนต์ถัดไปครับ คุณคอมเมนต์ถัดไปครับคุณงูเย็นเทือนนะครับบอกว่าถามหน่อยเถอะไปเที่ยวประเทศไทยคุณรู้ไหมมีเรื่องยุ่งยาก เช่นเวลาซื้อของคุณซื้อยังไงจองห้องพักคุณจองยังไงมันคนละภาษานะ ยากเชื่อผม แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้นะคุณงาลูนะมาตอบคอมเมนต์นี้บอกว่าเฮ้ยซื้อของก็ซื้อเงินสดไง เออ เขาก็เขียนไว้อยู่ว่าราคาเท่าไหร่คุณก็จ่ายเงินสดไปสิหรือถ้าจองห้องพักคุณก็จองผ่านแอปได้เออเวียดนามมีแอปหรือการสื่อสารก็ไม่ยากพอลูกค้าเวียดนามเยอะแม่ค้าที่ไทยเขาก็พูดเวียดนามได้ มีคุณโบบีฮานนะครับมาตอบต่อจากคอมเมนต์นี้นะบอกว่าเฮ้ยเรื่องภาษาจะไปยากอะไร Google Translate ก็มีทำไมอ่ะคุณไม่กล้าใช้หรือคุณอาย คอมเมนต์ถัดไปนะครับคุณเวียนคาเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อฉันไปเที่ยวประเทศไทยนะ ฉันเห็นคนเวียดนามเต็มไปหมดฉันนึกว่าฉันกำลังเดินทางเที่ยวในในประเทศตัวเองซะอีก คอมเมนต์เขาเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจัดให้อีกสองคอมเมนต์สุดท้ายนะ นี่ คอมเมนต์นี้บอกว่า ปีหน้าฉันจะไปประเทศไทยแล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่าเนี่ย คุณคานเหียนเทือนไทรนะครับบอกว่าเอาเงินสิบล้านน่ะ แทนที่จะไปเที่ยวฟูกัวกไปประเทศไทยดีกว่า สำหรับคลิปวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับนี่เป็นคลิปแรกของผมนะคลิปแรกนะ สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่เป็นคลิปแรกนะอาจจะ อ่านติดติดขัดขัดนะครับต้องขออภัยเดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นครับขอบคุณครับ